สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ได้เดินทางมาที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณนะคะ มาส่องตัวเลขในอ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่นะคะงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2564 ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จัดทำขึ้นแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้แอดก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าสำหรับการไลค์การแชร์นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ อยากเดินทางมาส่องอ่างน้ำมนต์เศรษฐีใหม่ด้วยตัวเองก็สามารถเดินทางมาได้นะคะ ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณ ตำบลโพแตง อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยา มะ สาธุ พุทธัง อาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนา นัง พุทธังปัสสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิ เม สาธุ นะโม เม สัพพเทวา นังสัพพระกรหัสเทวา นังจโทปะ จะเทปะ จะโมชายะ นามามินะโม เม อันว่า นมัสการนบัด นี้ข้าพเจ้า จะได้ขอน้อมนมัสการพระพุทธเจ้า ทั้งห้าพระองค์ว่า นะโม พุทธายะ ขออารัธนาพระธรรม คำสั่งสอน ทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอ อารัธนาพระ อริยสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าทั่ว ทุก นะพระองค์ สัง ทุ โพนะโตเทวะ สังขโย อุปริสมิงทิสาภาเคจัตตาโรเทวาจันโท จา สุริโยจะอินโท จะพระมโนจะเสยติโตจะสุราโค จะเทวเสโทจะเทวปุญญโก จะเอ เทจัตตาโร เทวะเทวาข้าพเจ้า จะได้ขอกราบรัตนา ทูลเชิญเทพพระยดาเจ้า ทั้ง16ห้องช่องชั้นฟ้า15ชั้นอิน14เมืองเบื้องพระบาดาล21นางแม่พระธรณีบรมครู บาอาจารย์ทั้ง12พระสา21พระโลงใหญ่ข้าพเจ้าขออัญเชิญ เทพพยดาเจ้าทั้งหลาย ท่าน เจ้าทุ่งเจ้าทาเจ้าป่าเจ้าข้าวพระภูมิเจ้าที่ แม่พระธรณีแม่พระคงคาพระเพลิงพระพาย พระอิศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพระพรหมาธิราชเจ้าท้าว มาตุรีท้าวริกราชสหัสนัยไตร ตึงอัญเชิญไปถึงท้าวมหาพรหม และท้าวกระบิลพรหมเหมาะสมกับงานการพิธีที่ข้าพเจ้าได้จัดกระทำทั้งเทพพยดาเจ้าทั้งหลายสิ่งสถิตอยู่ณขอบเขตรั้วแดนพระราชทานสิ่งสถิตอยู่ณขอบเขตรั้วแดนพระราชวังสิ่งสถิตอยู่ในขอบเขตขันพระเสมาทุกวัดวาอารามทุกแห่งหนตำบลกระทั่งยิ่งกราตากลี พระภูมิเจ้าที่ตามอรายนายป่าชา อินจันมันคงข้าพเจ้าขออัญเชิญพระเสือเมืองพระทรงเมือง พระ หลักเมืองหลักพระนครชัยศรีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญพระพุทธมหาปฏิมากรปฏิมาการพระองค์นาบัดนี้ ข้าพระเจ้าจะกระทำพิธีการขอให้มีความ ศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดอิทธิฤทธิ์บารมีด้วยอิทธิฤทธิ์และบุญญา ฤทธิ์ฉับพลัน